รีวิวไฟโซล่าเซลล์แบบติดถนนติดสนามหญ้าหรือจะเอามาติดที่หน้าบ้านแบบวิวก็ได้ค่ะทุกคนเรียกได้ว่าติดตัวนี้แล้วก็คือประหยัดไฟหน้าบ้านไปเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่เลิศก็คือน้องคนนี้เขามีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนคู่มือไม่มีมานะคะ แต่คิดว่าน่าจะประกอบรุ่นนี้จะเป็นแบบไฟเปิดปิดเองอัตโนมัติไม่ต้องเดินสายไฟแล้วก็สว่างนานถึง
ได้
สิบสอง ชั่วโมงค่ะทุกคนเรียกได้ว่ายันเช้าไปเลยโอเคมาประกอบกันนะคะทุกคนท่อของเขาเสียบกับตัวไฟได้เลยให้ดึงสายไฟที่เสียบกับตัวไฟเนี่ยออกมาด้านข้างแบบนี้ตัวไอเหล็กสี่เหลี่ยมอะทุกคนให้เอาติดไว้ที่ด้านหลังเพราะว่าไอเหล็กตัวนี้จะเอาไปยึดกับแผงโซล่าเซลล์ของเราอีกทีนึงบอกแล้วประกอบง่ายมากวิวประกอบได้แปลว่าทุกคนก็ประกอบได้ค่ะประกอบเสร็จแล้วนะคะ
โอ เอา แล้วก็ ตัว ค่ะ ไม่ ประกอบ
ทุกคนก็คือเขาสามารถเชื่อปรับองศาได้เด้อแดดบ้านเราส่องไปทางไหนก็หันไปทางนั้นได้เลยปรับซ้ายขวาได้อย่างเดียวปรับก้มเงยก็ได้นะคะ
เไม่ได้
แค่นี้น้องก็พร้อมใช้งานแล้วทุกคนแค่เอาสายสองเส้นเนี่ยเสียบประกบกันแบบนี้เลยค่ะ ติดเรียบร้อยนะคะ ไฟโซล่าเซลล์ของเราจะบอกก่อนว่าวิวได้มาก็คือประกอบใช้เลยนะคะยังไม่ได้เอาไปตากแดดแต่อย่างใดเรื่องความกันน้ำไม่ต้องห่วงนะคะ
เนี้ย ทุกคน เรื่อง
ทุกคนน้องกันน้ำคือวิวจะติดหน้าบ้านแต่วันนี้มันมืดแล้วก็จะมาทำสถานการณ์จำลองเสาหน้าบ้านตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะส่องออกไปข้างล่างแบบนี้เดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ทุกคนดูค่ะว่าคือหน้าบ้านตอนไม่ได้เปิดไฟมันมืดขนาดไหนค่ะอ่ะคือขั้นสุดนะมองไม่เห็นอะไรเลย
ซึ่ง ค่ะ
แล้วพอกดเปิดนี่เลยค่ะทุกคนเลิศมากเดี๋ยวจะปรับเป็นโหมดสว่างสุดค่ะทุกคนเรียกได้ว่าคือเห็นใบไม้ทุกใบกันเลยทีเดียวตัวน้องอยู่ที่แบงค์เทาหนึ่งใบมีทองแถมประกันให้เลยอีกหนึ่งปีไปจัด
เดียว